กลายเป็นปีศาจสวรรค์โชตะม้าสวรรค์ซึ่งเป็นผลงานของมูรินได้กลายเป็นโชตะตัวเล็กและน่ารักผู้ใหญ่เอ็กชิศิลปะการต่อสู้ เอ็น ที แอล การกลับตัวบทที่ศูนย์อารัมภบทมารปาปิยสายมีความสำเร็จสองอย่างในดินแดนอันกว้างใหญ่ของจุงวอนศาสนาหนึ่งคือศาสนาแห่งเลือดซึ่งบูชาเลือดและทำการบูชายันมนุษย์อีกคนหนึ่งคือมารปาปิยราชาปีศาจที่ปรากฏในคัมภีร์พระพุทธศาสนาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ล้อเลียนโลกลัทธิที่เรียกว่าเวทมนต์ซึ่งให้บริการผู้ที่เรียกตัวเองว่าปีศาจสวรรค์โดยย่อจักรพรรดิไม่สามารถสังเกตเผด็จการของอำนาจทั้งสองนี้ได้อีกต่อไปดังนั้นเขาจึงฝ่าฝืนกฎอันเข้มงวดของการขัดขืนไม่ได้ของกิจการของรัฐและดึงดาบอันล้ำค่าออกมาเพื่อทำความสะอาดกองกำลังทั้งสองจักรพรรดิยกดาบขึ้นโดยตรงและสั่งการกองทัพทองคำและแรงผลักดันก็ดูเหมือนจะฉีกท้องฟ้าขณะที่ปรมาจารย์มูรินจำนวนมากกระทำพร้อมเพรียงกันเพื่อกำจัดการหาประโยชน์พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับว่ามันกำลังจะพังทลายด้วยวิธีนี้สะพานเลือดและปีศาจเลือดจึงได้รับการช่วยเหลือลัทธิปีศาจทำแบบนั้นไม่ได้ตอนที่หนึ่งตอนที่หนึ่งมีชายคนหนึ่งชื่อปีศาจสวรรค์พี่ชายฉันขอโทษขณะที่ดื่มชาราคาแพงกับน้องชายของฉันที่ศาลาลอยอยู่ในสระน้ำที่แปลกตาจู่ๆเขาก็ขอโทษฉันเมื่อมองดูบางสิ่งบางอย่างความรู้สึกเย็นสบายก็ผุดขึ้นมาจากส่วนลึกของหน้าอกของฉันเมืองความหมายของคำก็ปรากฏชัดทันทีทันใดนั้นการมองเห็นของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงและไม่นานเขาก็รู้สึกเจ็บปวดไปทั่วท้องราวกับว่าอวัยวะภายในของเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆความเจ็บปวดอันแหลมคมราวกับมีดสั้นเล่มเล็กๆขยับไปทั่วร่างกายฉันไม่สามารถเอาชนะมันได้และทิ้งถ้วยชาที่ฉันถืออยู่บนพื้นจ๋าเสียงกระจกแตกดังอยู่เสมอเมื่อมันกระแทกพื้นก็ส่งเสียงระเบิดอันสดชื่นโว้ฉันพยายามหายใจออกและกระจายพลังงานในร่างกายให้ทั่วร่างกายขับไล่พลังงานขุ่นที่เข้าสู่ร่างกายออกไปด้วยเหตุผลบางอย่างดูเหมือนว่ามันถูกกั้นด้วยกำแพงและฉันก็ไม่สามารถออกจากดังจรได้แดงไม่สีเลือดสีดำไหลออกมาจากปากของเขาดูเถิดเลือดนั้นได้ตายไปแล้วกลายเป็นสีขุ่นนี่คงจะเป็นพิษของเสฉวนทางก้าไม่สีเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์ใหญ่ที่ขึ้นไปสู่จุดคงกระพันต่อพิษทุกชนิดพวกเขาคงไม่ได้ใช้พิษธรรมดาความคาดหวังของฉันถูกต้องหรือเปล่าพื้นไม้ของศาลาที่สัมผัสกับถ้วยน้ำชาที่หล่นลงมาก็รมควันและเน่าเปื่อยไปยาพิษที่ทำให้แม้แต่ต้นไม้ที่มีชีวิตเน่าเปื่อยเขาคงใช้ยาพิษโดมะซึ่งเป็นยาพิษที่แม้แต่พระศากยมุนีพุทธเจ้าก็ยังหวาดกลัวฉันไม่รู้ว่าฉันเจอของล้ำค่ามากกว่าทองคำพันชิ้นได้อย่างไรแล้วจึงขึ้นรถที่จะดื่มความพยายามถือได้ว่าเป็นจินตนาการพี่ชายจับเลือดที่ไหลออกมาจากปากของเราอย่างไม่สิ้นสุดแล้วเอ็นพิงเสาสีแดงอย่างน่าเกลียดเสียงสงบดังมาจากอีกฟากหนึ่งของโต๊ะอุ๊ยนั่นคือญาติ